สบายดีพี่น้องสบายดีอีกรอบ น้องบูม กับน้องฮาร์ดเนาะพี่น้องหมู่เพิ่นนั่นแหละ พายเรือ พายขับอิฐพายบ่เป็นสัตว์เขากระท่อม มาว่านี่ฝนตกเพิ่นมาได้ลงพายเรืออะไรก็เลยลบมาอีก หยายังอัน
ที่เขาโมกนี่ทางล็อกเดียว เข้าจะดึงก็ได้ มองสองสามมัน โอ้
ผู้พาเนี่ยบ่อยากเว้าเนาะพี่น้องสลับซับซ้อนป้าสำนิ้วมือเนาะ สะแพงก็ไปไปหลายบ่อนหลายที่อยู่เนาะแต่ว่ามาหมองนี้ ผู้พาเนี่ยป้าสุดยอดเลย ผู้ คันเฮาขี่รถไปทางเมืองมหาไซแห่งกันหลายเนาะพี่น้องบ่บ่สุดจักเถื่อเนาะ สะแพงฮอดไปฮอด ไปฮอดถ้ำนางแอ่นผู้พาบาดงยาวไปตลอดสงสัยสิฮอดพู้นแหละ ฮอดประเทศเวียดนามพู้นแหล้วเนาะพี่น้องแต่ว่าเฮาบ่ได้ไปเห็นเนาะ เบิ่งคือสิฮอดพู้นแหละ ผู้พายมาฮอดพู้นแล้วบ่นะ
มีแต่ตัวบักใหญ่
ปลาอยู่ในน้ำมีแต่ตัวใหญ่ๆได้พี่น้องเลย ออกจากถ้ำพลังเฮาก็สิไป บ่อนได้อีกก็รอเบิ่งรอชมต่อเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากออกแต่ท่าฝรั่งวังสีคามนะพี่น้องตอนนี้ฮะกำลังมุ่งหน้า เขาไปถ้ำป้าพาบ่ป้าปะ
ทำน้องปลาพา
เขาน้องน้องป้าพาบ่
ทำ เออทำน้องปลาพา ทำน้องเต่า
อันอัน อันทำพระจันทร์นะมันคนละบ่อนบ่กับตัวนี้
ทำเจดีย์นะ
ปะปะ
จะดูจังหวัด
ทำทำพระจันทร์น่ะอยู่อยู่ทั้งหลุมอีกได้เนาะ
อืมธรรมจันทร์นายงลุ่มเรื่องทำน้องประภา มันก็เห็นเป็นเจดีย์เนาะทั้งนั้น
เจดีย์หยัง
นั่นนั่น หรือว่าเป็นภูเขาบอกคือเจดีย์เนี่ย
โอ้เจ้าคือสิตาดีแท้
อ้าว มามา เป็นว่านะแล่นออกมาหาเลย
นี่นะ อีหลาว่าธรรมศาสตร์สร้างมา <laughs> โอ้ยดอกพี่น้องน้องอีหลากะเข้าใจว่าเนาะก็เลยถามว่าไผบอก ไปเฮียนหั่นน่ะเพิ่นว่า
ผู้บอกเถอะ
ครูบอกว่านะ เป็นภูเป็นพาในธรรมศาสตร์สร้างมาบ่ล่ะ อืม ว่าทางมันคือเป็นอันนี้คือว่าเรียบอยู่มันคือเป็นคลื่น
ทางเป็นคือ
อืมเรียบอยู่แต่บ่บ่เรียบ
จะว่าไก่จังเนาะ
จากเฮาบ่ได้เบิ่ง
ก็เห็นแต่นักรถท่องเที่ยวแล้ว นั่นเด้นะเพราะว่าคือเจดีย์นะ
ประมาณวันนี้ที่เนี่ย
นั่นนั่น
อันผู้
ตั้งชงกแล้วนะ
ผู้น่ะแบบไทยก็มี
เดี๋ยว
เนาะอ้าย
เดี๋ยวเบิ่งมันคือเจดีย์อันเด้
ร้อย เบิ่งดูน่ะ
นั่น คือเจดีย์นี่
เจดีย์บ่
เจ้าว่านะบ่จักถ้ำนะ
เป็นผู้ ผู้เฮ้ย อ่ะ ภูผาธรรมศาสตร์นี่แหละ หลายหลายนะพี่น้องสลับซับซ้อน
นี่น้องปลากระลายว่ามีปลาพา
ส่งแล้ว ตรง
เดี๋ยวยังมีเฮือนคนนะครับ มาสร้างมาอยู่นะ เออผม เขาเห็นแคบแคบ
สามเมตร
แคบของงานวะ ดีนะมาพุดมาสร้างเติมเพิ่มเรื่อยๆเออ
นั่นกูยังมุกหลอน
เดี๋ยว
ป้าป้าแนมมาว่าเจดีย์ค่ะเด่นเฮาพี่น้อง
เด็กเธอดูดีว่า
กกหมกอยู่ดำดำ เออคือนะเว้ย
อืมคือแน่มาแต่ไกลนั่น เลี้ยวโยนเดียวเลยเอาเลย เอาไป แน่มาแต่ไกลคือว่าน้อยๆแล้วใจ เป็นภูเขาธาตุคือว่า
เจ้าว่าไกลบ่ละ มันบ่ได้บอกบอกว่าจะกิโล
โอ้ บ่เห็นเลย
ขี่ไปขี่ไปมาใกล้ๆ
ร้อยเขาเสิร์ชมึงดูร้อย ถ้ำประภานะ
เซิร์ชข้อมูลสิ
สื่อมันอะไรก่อน
ถ้ำประภาเมื่อกี้
ทำน้องปลาพา
คือบอกขึ้นสื่อ
ทำประจันได้สิ เนี่ยไหนๆก็มาแล้ว ตามไปดูหน่อยสิ ปลูกต้นหมอกต้นงิ้ว เดี๋ยวเรามาข้างในไป
ทำน้องปลาพา เบิ้งลองสิ จากกิโล
หวานคือสัตว์รีบๆแต่สู้
มันมีมีทางแหวไปไหน
มาหอดแล้วมาหอดแล้วถ้ำประภา ถ้ำน้องประภา เข้ามากับสิประมาณห้ากิโลเลย เข้ามาแต่เส้นทางดำนะพี่น้อง เพื่อนให้เสาสินขึ้นไปนะพี่น้อง อยู่เทิง อยู่เทิงถ้ำก็สิมีการบูชาเนาะ เพราะว่าซะ เฮ้ยลูกสาวห้อง <laughs> ไว้ห้องน้ำ <laughs> ไปนะแม่ไปห้องน้ำ ป้าพี่น้อง นี่ค่ะ สุด นี่คือซีเมนแล้วเนาะพี่น้องถ้ำน้องปลาผานะ นี่ก็มีน้องเนาะ ก็มีถ้ำ ปลาพี่น้อง มาได้ปีนอีกแล้วปีนอีกแล้วพี่น้องปีนภูอีกแล้ว ขึ้นมาหาชั้นเทิงแล้วพี่น้อง พลังคนเขาสุขภาพแข็งแรงสำนี้ซิวๆจะเป็นยังเด้ ใช้คือสายตาดีแท้ บ่ลอย <laughs> ปึ้ม เอ้ยวัดเอ้ย บ่มีญาติบ่วัดขึ้นมาสูงนี่บ่ บ่มีญาติโอ้ย
โอ้ย
เป็นไง
มันเป็น ถามง่ายๆเป็นแบบ
อากาศบ่เขาบ่ บ่คือ
ฮ้อนฮ้อน
บ่คือทำนางแอ่นบ่ อืม
อบเอา เป็น
กลับมาหอดเฮือนแล้วพี่น้อง ไปเที่ยวซอกมือก็ได้สี่บอนเนาะพี่น้อง ถ้าว่าลูกสาวบ่กลับไปบ่อนเก่าคือสิได้หาบอนอยู่เนาะ แต่ว่าสี่บอนก็ กลับเนาะพี่น้องเพราะว่าเที่ยวมื้อนี้ ฮอดแต่เที่ยงมื้อฮอดแต่ครึ่งมื้อ เที่ยวแต่เจ็ดโมงฮอดเที่ยงแล้วก็พากันมาเนาะ ถ้าเดินทางมาฮอดบ้านนี่ก็พอดีหาหาโมงแรงเนาะพี่น้อง
กองแกงกองแกงกองแกง
โอ้ป่าดำได้เผาเฮือนให้นะพี่น้อง
กองแกงกองแกง
<laughs>
โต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  มันมาแต่เที่ยว ฮะ
โหนโหน ได้ยังมาผากป้าได้ยังมาผากป้าเร็วๆ
ยังมาฝากป้านะ มา ยังมาฝากป้า
ใส่นี่ใส่แหละของน่ะ มีของฝากจากท่าแขกก็คือขนมป่านเนาะพี่น้อง แล้วก็มี
อันนี้จากรักสามสิบห้า
ปิ้งแบ่อบแบ่รักแสนที่หมา <laughs> มาฝากป้าดำพี่น้องเอ้ย
เวลาเหือเนี่ยนะ ฮะ
ล่างหนา
เออ
ขนมป่านนี่สิเป็นนั่นน่ะเด้ขึ้นสื่อ ขนมท่าแขกเลยนี่
สื่อเรือน้ำ
มัดมัดละมัดละสิบพัน สามห่อสามห่อน้อยๆ มาเด้อบอสมาเด้อเบรกไว้แล้วบ่ให้รถนะ จักไปวนยานทาบอส เกิดบ่ใส่อีกแล้ว <laughs> เอ้ยเล่นหันเล่นนี่จักว่าปวดอึไปจักนะ เคยเถาขับรถเมื่อยค่ะนะ
ปวดแข้งปวดขา
สามชั่วโมงกว่าๆนะเว้ย
สามชั่วโมงแล้วก็เสียเอา
หืม
สามชั่วโมงเสีย
ไล่ดูแต่เที่ยง สิบสองใบหนึ่งใบสองใบสามใบสี่ใบห้า หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สามสามชั่วโมงเรือไหนกันแล่น แล่นไปหลายที่เนาะ
หก แต่ว่าถ้าสิเหยียบตรงเลยบดบแวหลายบ่อนนี่สามชั่วโมงกว่าๆเนาะพี่น้องสำลงปากเซ ไปถ่าแขกนี่เนาะ แต่ว่าเฮาก็แวหันแวนี่แวกินข้าวแน่แวตลาดตะลี่แน่ อืม นั้น เกิบลูกสาวตกแว่นลูกสาวตกเอ้าแบบนี้ โอ้เพิ่นซื้อเกิบใหม่ เกิบเพิ่นซื้ออยู่เซโน ถ้าแพงก็สิขอปิดคลิปก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อสบายดี